สวัสดีค่ะลินยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ The Lost Tarot of Nostradamus นะคะ Inspired by John Matthew และ Will Kingman ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าที่ลินซื้อไพ่สำรับนี้ เพราะว่าเขาขายความเป็นการตีความหมายไพ่ตามหลักของ Nostradamus นะคะ แล้วก็ภาพไพ่หน้าไพ่นี่ก็จะเป็นหน้าไพ่แบบฉบับโบราณสมัยยุคของวิกตอเรีย ศิลปะที่ไม่ได้แบบสวยงามในยุคของดาวินชีเท่าไหร่เนอะก็จะก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ คือด้วยความสงสัยและความสนใจในไพ่กล่องนี้เนาะก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยน่าลองอะไรอย่างนี้นะ นี่เป็นหน้าคุณนอสตราดามุสนะคะ เห็นกันชัดๆเลยทีเดียวเชียวเคลมกันขนาดนี้ ลักษณะของกล่องใหญ่มากนี่เลยใหญ่กว่ามืออีกนะคะ เพราะซื้อเป็นเซ็ตใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมี แกะเลยเนาะ มีทั้งหมด เป็นกล่องกระดาษ เป็นกล่องกระดาษเคลือบพลาสติกแข็งแรงค่ะ ทนทาน เปิดมาแล้วก็จะมีนี่เลย guidebook บอกเลยว่าหนาเป็นนิยายเรื่องสั้นเล็กๆหนึ่งเรื่องได้ มีความยาวประมาณสัก156หน้าค่ะ แล้วก็ กำลังหาอยู่นะคะว่าจัดปีในปีไหน มีทั้งแบบ พิมพ์ในที่North America Japan Asia Pacific เนอะ มีบริษัทแบบฐานที่ตั้ง 3 ที่ First Edition ก็จะเป็นเลขรหัสนี้ Print in China อ๋อ เข้าใจละ นี่ก็คือไอ้เล่มที่ลินถือเนี่ยค่ะ เป็นเล่ม First Edition แน่เลย Text Copyright เมื่อปี 2012 ค่ะ ใช่ Edition Copyright 2012 First Edited ยังไม่มีข้อมูล Edition 2 3 4 เนอะก็เลยคาดว่าที่ถืออยู่เนี่ยค่ะ น่าจะเป็น Edition แรกอยู่เนอะยังไม่มีการปรับปรุงใหม่นะคะ ข้างในนี้ก็จะเป็นพวกความหมายหน้าไพ่นะคะ ด้านซ้ายนี้จะเป็นหน้าไพ่ หมายเลขไพ่ การตีความหมายค่ะ interpretation ก็คือ โอเค การตีความเนอะนี่เป็นแบบเรื่องราว story ประจำไพ่ เป็นตีความหมายไพ่หัวตรงและหัวกลับ Vision มุมมองจากไพ่นี้ อย่างเช่น The Lovers นี้จะเป็นมุมมองแบบพูดถึงความรัก การ union การลงความเห็นซึ่งกันและกัน passion harmony optimism ก็คือการคิดบวกอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนไพ่ Minor Arcana เขาก็จะมี ภาพแล้วก็ มีความหมาย ที่มีบันทึกลงในหนังสือของคุณนอสตราดามุสเนอะว่าแบบอันเนี้ยมันสามารถแปลได้ความหมายนี้ได้เช่นเดียวกัน ใช่ โอเคนี่เป็นหลังเล่ม เป็นกระดาษปกแข็งค่ะบาง เคลือบเงา สวยงามค่ะ ด้วยความที่กล่องใหญ่นะคะลินก็จะขออนุญาตปรับกล้องเพื่อมาดู หน้าไพ่เนาะว่าหน้าไพ่ในแต่ละใบนั้นจะเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่ก็จะเป็น ไพ่ค่ะ ไพ่ ของคุณดอสตราดามุสนี้ก็จะ เป็นแมทค่ะไม่มีการเคลือบเงา นี่ก็เป็นลักษณะหลังไพ่เนาะสามารถอ่านกับหัวได้ จะเป็น spiral แล้วก็ moon phase นะข้างขึ้นข้างแรม ความใหญ่ใหญ่กว่าไพ่ทารอตทั่วไปนิดนึงนะคะจะมีความกว้างกว่านิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้น โอเคเท่าที่ลินดูหน้าไพ่นะคะก็จะสังเกตได้ว่า มันไม่ได้เหมือน Rider Waite ซะทีเดียวแต่มันก็ไม่ได้ต่างจาก Rider Waite โดยอย่างสิ้นเชิงเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะประมาณว่าแบบถ้ามีพื้นฐาน Rider Waite แล้วการมาเรียนไพ่ของ Nostradamus เซตนี้ก็จะไม่ยาก แล้วก็จะมีการแบ่งไพ่ Major Arcana Minor Arcana เหมือนของ Rider Waite ทั่วไป Minor Arcana ก็จะมีธาตุดินน้ำลมไฟอย่างเช่นถ้วยคทาดาบแล้วก็ไพ่เหรียญทั่วไปเหมือนของ Rider Waite เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้างเรามาดูที่ไพ่ Minor ไม่ขออภัยค่ะ Major Arcana ก่อนเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Fool อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างลักษณะไพ่เนอะด้านบนเป็นตัวเลขค่ะและด้านล่างก็จะเป็นชื่อประกอบเนอะสำหรับ Major Arcana นะคะ Magician Puppets ตัวแทนของ High Priestess เนอะเรียก Puppets แทน Empress The Emperor สังเกตนะคะเขาจะคงความเป็นโบราณเขาจะไม่มีสัญลักษณ์ของ การแต่งตัวอย่างโบราณเลยค่ะ เดาว่าน่าจะก่อนวิกตอเรียหลายปีอยู่นะ ใช่ The Hierophant The Lovers Chariot Justice The Hermit Fortune Wheels Fortune ไพ่ทุกใบมีขนาดหนาคุณภาพดีมากค่ะ Hangman Death Temperance The Devil ไม่ค่อยเหมือนไรเดอร์เวทเท่าไหร่เนอะ แต่การเรียงลำดับไพ่ยังเหมือนอยู่นะคะ Burning Tower The Star The Moon The Sun Judgment Complete World อันนี้ก็จะเข้าสู่ไพ่ในหน้าไพ่ของ Minor Arcana นะคะ เขาก็จะแยกเป็น ทั้งหมด 4 กอง 4 ลักษณะด้วยกัน ก็จะแยกให้ดูนะคะ ไพ่กองแรกก็จะเป็น ไพ่ในกลุ่มของ ดวงดาว ซึ่งดวงดาวก็จะเป็นสัญลักษณ์ประจำของ Sword เนอะ แล้วก็ไพ่พระจันทร์ เอ้ย พระอาทิตย์ขออภัย ดวงดาวแล้วก็มาพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็คือจะเป็น คทา พอจากพระอาทิตย์มาเราก็จะมาถึง ไพ่ The Moon ก็คือเป็นพวกไพ่ของแถบพระจันทร์เนาะ ซึ่งตกกับคัพ ไพ่ถ้วย แล้วก็ไพ่สุดท้ายไพ่เพนตาเคิล ก็เป็นไพ่โลก ก็จะ เป็นไพ่ของ เหรียญค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ของดวงดาวก่อนละกันเนาะ ซึ่งก็จะตรง กับไพ่ในกลุ่มของ ดาบค่ะ ใบแรกค่ะ Ace of Swords Two of Swords Three of Swords ขออนุญาตเรียกเป็น Star ละกันเนาะ ตรงตามความหมายสัญลักษณ์ด้านบนนี้ Four of Stars Five of Stars 5 ดาว Six of Stars Seven of Stars Eight of Stars, Nine of Stars, Ten of Stars อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆไพ่เด็กเนาะไพ่เพจ Potulant ขออนุญาตอ่านตามด้านบนเนาะ ขั้นต่อมา ก็คงเป็นนักบวชระดับสูงอันดับหนึ่งอะค่ะคาร์ดินัล นี่เป็นแม่ชีเนาะ Abbess แล้วก็โป๊ปสันตะปาปา ระดับสูงสุด ไพ่กลุ่มที่2ค่ะเป็นพระอาทิตย์นะตัวแทนของ ไพ่คาถานะคะ Age of Suns, Two of Suns, Three of Suns, Four of Suns, Five of Suns, Six of Suns, Seven of Suns, Eight of Suns, Nine of Suns, Ten of Suns. นี่ Page of Sun การเรียกลำดับขั้นของไพ่ในแต่ละธาตุก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเรียกเพจเรียก Knight ตามปกติค่ะ Knight of Suns, Lady of Suns อันนี้น่าจะเป็น Prince of Suns ลำดับเมื่อกี้น่าจะ ของไพ่ดาวเดาว่าน่าจะเป็นกลุ่มของคนถือศีลเนาะ ส่วนกลุ่มของพระอาทิตย์ก็น่าจะเป็นกลุ่มของคนที่แบบประสบนิกรชาวปกติทั่วไป ไม่ได้อยู่ใน ของหลักศาสนาใดๆเนาะ โอเค ต่อไปก็เรามาดูพระจันทร์กันเลยนะคะ Age of Moon เป็นตัวแทนของคัพค่ะ ถ้วย Two of Moon, Three of Moon, Four of Moons, Five of Moons, Six of Moons สังเกตดูว่าตรงกลางก็จะเป็นภาพ ดวงดาวเนาะ รอบๆพระอาทิตย์ มีกุ้ง lobster ด้วย ดวงดาว Seven of Moons, Eight of Moons, Nine of Moons และ Ten of Moons อันนี้ก็จะเป็น Neophyte Initiate Prophetess และ Master ซึ่งเดาว่าในกลุ่มของ The Moon นี้เป็นสัญลักษณ์ของการทุกท่านนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของคนที่แบบว่านักทำนายดวงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกลุ่มคนที่คัดคัมภีร์ไบเบิล ลงไป เหมือนคน support ทางศาสนาอีกด้านหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าจะมีของการ ทำนายดวงชะตา ดูราศี ดูสิ่งที่เกิดตามน้ำขึ้นน้ำลงเนาะ ต่อไปก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ เรามาดูกลุ่มโลกเนาะ เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของ เหรียญค่ะ Pentacles First of World ลินไม่แน่ใจนะ ขออนุญาตเช็คอีกรอบนึงนะคะ ว่าใช่ World จริงหรือเปล่า Moons or Spheres เขาเรียก Spheres Sphere ก็คือทรงกลมอะค่ะ Spheres Two of Spheres Three of Spheres Four of Spheres Five of Spheres Six of Spheres Eight, Seven of Spheres Eight of Spheres Nine of Spheres Ten of Spheres นี่ก็จะเป็น Apprentice Astrologer ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ Astronomer เป็นนักดาราศาสตร์นะคะ กลุ่มนี้ เหมือนข้ามไปเลย อ๋อ ไม่ข้าม แล้วก็สุดท้าย Alchemist ก็เป็นคนที่แบบว่าดูไม่ใช่แค่ดวงดาว แล้วก็ไอ้นี่นะดูเล่นแร่แปรธาตุตามดวงดาวด้วยเนาะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็น หน้าไพ่ทั้งหมดของไพ่สำรับ The Lost Tarot of Nostradamus Inspired by John Matthew และ Will Kingman นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ